Lion Toilet 1 วัน 1 มื้อ เข้าส้วมขี้ 10 ครั้งฮะ วันนี้ก็เลยมานั่งกินไก่ทอด KFC ชิวๆกับแฟนสาว โปรวันอังคาร 199 บาท 3 ชุดใหญ่จัดเต็ม แต่บอกเลยครับนี่ไม่ใช่การกินธรรมดา แต่มันคือศึกชิงบัลลังก์นักกินจุแห่งย่านนี้ ไก่ทอดแต่ละชิ้นเหมือนเข้าปากแล้วหายไปเลยครับ ยังไม่ทันได้เคี้ยว ในท้องผมหายเรียบ แฟนผมนั่งข้างๆ ก็มองด้วยสายตาแบบ นี่กินหรือดูดวิญญาณไก่เข้าท้อง แต่มื้อนี้ 1,000 นิดๆ คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม กินแล้วอิ่มยันชาติหน้า แต่เดี๋ยวคืนนี้ห้องน้ำบ้านผมอาจจะรับกรรมแทน ทุกครั้งที่กัด เสียงกรอบคือเพลงบรรเลงแห่งความสุข กรอบกรอบกรอบ อร่อยจนอยากโทรไปบอกผู้พันแซนเดอร์ว่า ลุงสูตรเด็ดจริง แต่ปัญหาคือพรุ่งนี้เช้า ผมอาจไม่ต้องนั่งส้วม ผมต้องเช่าห้องน้ำรายวันแล้วครับ แล้วคือไม่รู้ทำไมเวลากิน KFC นะ กินไปกินมาอยู่ดีๆ มือก็หยิบไปอีกชิ้นแบบอัตโนมัติ เหมือนโดนสะกดจิต ยิ่งกินก็ยิ่งเพลิน จนแฟนผมต้องสะกิดว่า เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น กินเหลือบ้างเถอะ แต่ผมตอบไปเลยว่า เหลือไม่ได้หรอก ของแบบนี้ต้องเคลียร์ให้หมด ไม่งั้นคืนนี้นอนไม่หลับ สุดท้ายครับฝากถึงทุกคนเลย มื้อนี้กินให้สุดแล้วขี้ให้สุดด้วย Lion Toilet ขอลาไปเข้าห้องน้ำก่อนครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าถ้าท้องยังไหว